ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นี่
ขอบคุณครับ
ขอนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมอย่าว่ากันเลยนะพี่อยากจะรู้ว่าผ่านอะไรแย่ๆหนักๆขนาดในชีวิตเนี่ย มารายการเรายังดูดีอยู่เลยอ่ะ
ใช่เห็นบอกว่าไม่ได้นอน
ใช่ไม่ได้นอนแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยไงไอ้เรื่องสุขภาพร่างกายของเราภายในเนี่ยเราดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ ช่วงหนึ่งเราก็มีโทรมบ้างอย่างเรื่องผิวหน้าของเราอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะเมื่อก่อนแบบหน้าไอซ์คือพังมากๆเลยนะ
อืม
พังแบบ รูขุมขนเนี่ยกว้างริ้วรอยชัดมากขึ้น
อืม
แล้วดูสิ คุณคะรีบเอารูปลงได้ไหมคะ <laughs> ดูเห็นได้ชัดเลยคือริ้วรอยนะคะรูขุมขนนะคะแล้วร่องแก้มเนี่ยดูสิดูผิวตรงแก้มไหมมันจะคล้อยมากแล้วก็ยานมากด้วยนะคะ ดูมีอายุอีกทั้งที่ไอ้อะอายุ35เท่าสามีนะคะบอกก่อน
อืม
อ่าอายุเท่ากันใช่ไหม
ไออายุเท่ากันนะแต่แบบเอ๊ะทำไมฉันถึงหน้าแก่กว่าสามีไม่ได้ฉันจะต้องเด็กกว่าสามีฉันให้ได้
อืม อืม
ดูอ่อนกว่าสามีให้ได้
แล้วอะไรที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบเพื่อนหลังจากที่ทักนึกว่าเป็นพี่สาวสามีกลับมาทักว่าเป็นน้องสาวสามีแล้วล่ะ
ก็เลยหาเซรั่มมาเลยตามในทีวีเนี่ยดูเนี่ยว่าใครใช้ดีแบบไหนดีแล้วแบบมันเหมาะเนี่ยไอ้ก็เลยสั่งมาเลย
อืม
เป็นเซรั่มเข็มจากเกาหลีนะคะ
ไหนตัวไหนตัวไหนฮะ
นี่จ้ะ Mfeel นี่เซรั่มหน้าเด็กนะคะของพี่นุก
อ่า
อืม
ไอเห็นพี่นุกใช้แล้วพี่นุกเขาดูสิดูดิพี่นุกอะ
แล้วพี่นุ๊กเขาลูกสามนะอย่าลืมนะ
หน้าเด็ก ใช่แล้วเขาอายุ44แล้วพี่พีเค
ใช่
หน้าดีด้วยหน้าเด็กด้วย
ใช่
ใช่
เจ้าตัวนี้มันดียังไง
Mfeel นะคะมีนวัตกรรมนะคะ microneedle ค่ะลิขสิทธิ์จากเกาหลีหลักล้าน
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่านี่คือนวัตกรรมหลักล้านที่คุณน่ะจ่ายเป็นแค่หลักร้อยถามว่าทำไมผมรู้จักเพราะผมก็เนี่ยผม
ใช้
ใช้อยู่
ก็ใช้
อยู่
ไหมพี่
เหมือนกัน
Mfeel
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช้อยู่ไหม
ก็ใช้อยู่ใช้มา2
ใช
ปีแล้ว
่
Mfeel เนี่ย
ใช่หนึ่งกล่องเนี่ยนะคะเขามีอยู่4ขวดนะคะนี่แต่ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนเลยนะพี่พีเค
คือขวดละเดือน1
นี่เปิดให้ดู
อ่าแบบนี้ฮะ
กล่องก็คือใช้ได้4 เดือนถ้าซื้อมาแล้วใช้แล้วก็อ่ะก็อยู่ได้โอ้โห4
ใช่
เดือนก็ดีอยู่นะ
แล้วต้องเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะ หลายคนที่รู้จัก Mfeel รู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำไงแต่จะบอกว่าเจ้าตัวนี้ใช้เพียงแค่นิดเดียวและใช้ทุกๆ 3 วันสมมุติว่าเย็นเนี้ยเย็นวันศุกร์เนี่ยคุณอาบน้ำล้างหน้าจะเข้านอนปั๊บลง
ค่ะ
Mfeel แล้วก็ทาโลชั่นของคุณคืนวันจันทร์ค่อยกลับมาใช้ใหม่
จ้ะ
เข้าใจนะนี่คือสาเหตุที่พี่ใช้อยู่มา2 ปีแล้วเพราะมันดีแบบนี้เอาบีบให้ดูหน่อย
มันดีตรงที่ว่าผู้ชายอย่างเราชอบนะเพราะ
ใช่
ใช
ว่าด้ว่ยความรู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งดูแลประทินผิวทุกวันมันใช้แบบ
ถูก
แล้วคือพอเราใช้ตัวเนี้ยเข้าไปที่ใบหน้าเรานะพี่พีเคสัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้เลยมันจะจิ๊ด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 เหมือนใครเอาเข็มเล็กๆอ่ะมาจิ้มหน้าเราจิ๊ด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 
อ่า
เขาเรียกว่าสะกิดผิว
พี่ อ๋อสะกิดผิวอะคือแบบมันรู้สึกได้แบบดีมากเลยอะค่ะพี่แล้วใช้แล้วแบบรู้สึกว่าแบบ
อ่า
แล้วเจ้าตัวนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันไม่ได้เอามาเพื่อเอามาแทนกับโลชั่นหรือเซรั่มที่คุณใช้
อ่
อ่
อยู่
า
า
แต่มันเอามาใช้ด้วยกันคุณมีใช้อะไรอยู่แล้วเนี่ยใช้อันนั้นไปแต่ทุกๆ3 วันทุกก่อนนอนทุกๆ3 วันเนี่ย
ค่ะ
ใช้เขา1 ครั้งแล้วบอกได้เลยว่าประมาณครึ่งหลอดคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า
เห็นผลเลยใช่ไหม
เฮ้ยมันใช้ได้จริงๆนี่เปิดให้ดู
อ่า
เนี่ยผิวหน้าเขาสวยนะคุณไอซ์นะถ้าใครเห็นใกล้ๆอย่างนี้นี่คือ ผิวสวย
โอ้โห
ใช
ตอน่นี้ก็คือใช้กันทั้งคู่เลยทั้งพี่แบงค์แล้วก็พี่ไอซ์ก็ใช้ทั้งคู่เลยใช่ป่ะคะ
ใช่เลยใช้ทั้งคู่
คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่พีเคชอบไอรอนแมนใช่ไหม
ใช่
มันจะเหมือนกับว่านวัตกรรมอ่ะ มันมาทำการแบบว่าดูแลใบหน้าเราอ่ะมันเหมือนแบบว่าเราสั่งดีดนิ้ว
เออ
จาวิสมาดูแลหน้าเราหน่อย <laughs> แล้วมันจะเกิดการแบบเหมือนไมโครอะไรสักอย่างบนหน้าเราแบบ
ใช่
อืม
ทำให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นนะ
ถูกต้องอ่ะถามไอซ์
ขอดู
ใช่
ก่อนว่า
หน้าสดทั้งคู่หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าทั้งคู่เขาแบบดูแลกัน
หลังเออ
โอเคครับ
และกันเป็นอย่างดี
อ่ะก็ได้
เห็นไหม
อืมนี่
ขออีกรอบขออีกรอบ
พี่แบงค์นี่ก็คือตั้งแต่เป็นศิลปินโตมาด้วยกันก็คือหน้ายังเหมือนเดิม
เปียะ เปียะเอาอย่างนี้
อืม
เออ
ให้ไอซ์บอกทางบ้านดีกว่าว่าหลังจากที่เราใช้ได้พักหนึ่งแล้วอ่ะความรู้สึกของเรา มันเป็นยังไงมีอะไรเริ่มเปลี่ยนแปลงบ้าง
ริ้วรอยเลยนะคะพี่พีเค
อืม
แลดูจางลงและร่องแก้มของไอซ์ที่เห็นภาพก่อนหน้านี้ที่มันแบบอูน่าเกลียดอะพี่
อืม
มันดูเห็นไหมเนี่ยมันดูตื้นขึ้นแล้วฟูขึ้นเลย
คนนี้ใครอ่ะ
อืม
อ่า
นี่ไอซ์ค่ะไอซ์เองค่ะคุณพี่ค่ะอย่า
เฮ้ยสวย
เออ
ตกใจค่ะเห็นมันเปลี่ยนแปลง
หน้ารุ่นเดียวกันกับสามีแล้วนะรูปเมื่อกี้
อ่
บูมบูม
รุ่นเดียวกันแล้ว
า
บูมไม่เอา
เออ
จับ
แล้วลูกขุมขนพี่ไอซ์อะเอาจริงๆเมื่อกี้ดูคือเล็ก
รูปของคนไอซ์นะใช่ไหม
อืม
ดูเล็กขึ้น
อืม
ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้น
จากรูปเมื่อกี้คือดูดีขึ้นมากเลยอ่ะ
ไม่พอหน้าเรากระชับขึ้นน่ะหน้าเราจะดูเด็กลงโดยอัตโนมัติแล้วตัวรูขุมขนเนี่ยพอเรายิ่งอายุเยอะขึ้นรูขุมขนต่างๆอะไรมันจะกว้างขึ้นคือตัวผมเองเนี่ยด้วยความที่เป็นผู้ชายพอเราทาตัวนี้ลงไปเนี่ย
อืม
ค่ะ
ประมาณแค่3 ครั้งเรารู้สึกได้ว่ามันแบบริ้วรอยหรือว่ารูขุมขนต่างๆที่มันเห็นชัดๆเนี่ยมันเริ่มจางลง
ใช
อื
นะ
่
ม
เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับแฟนๆรายการของเรานะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเรื่องร่องแก้มแล้วรูขุมขนกว้างและผิวไม่กระชับเนี่ยลองบอกได้ว่าเปิดใจให้กับ Mfeel ดูวันนี้ขอโปรโมชั่นดีๆจัดให้พี่หน่อย
โปรโมชั่นเอามาสองคนขอเป็นแบบคู่คู่ได้ไหม
เขาเป็นคู่คืออะไรคือปกติต้องบอกก่อนว่ากล่องหนึ่งเนี่ยมันมี4 ขวด
ค่ะ
คือราคาเนี่ยมันอยู่ที่ 2,990 บาท
อืม
นะฮะแต่วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราขอข้างนอกเพิ่มได้ไหมครับ
อ่า
ถ้าสมมุติว่า 2,990 บาทเนี่ย ผมมากันทั้งที2 คนขอเป็น ให้คนดูไป2 กล่องเลยได้ไหม2 กล่อง
ได้
ได้เหรอ
29 สายแรกขอ2 กล่องได้ไหม ได้นะ
ก็เท่ากับว่าซื้อ1แถมอีก1นะแสดงว่าคุณจะได้
อ่า
Mfeel ทั้งหมดไป8ขวดด้วยกันและ1ขวดเนี่ยใช้ได้1เดือนเลยนะเพราะฉะนั้น 8ขวดก็เท่ากับ8เดือนในราคา
ใช่ ถูกต้อง
คุ้มอ่ะ
เพียงแค่ 2,990 บาท
ตกเดือนละเท่าไหร่พี่พีเค
ตกเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ตกเดือนหนึ่งประมาณหลักร้อยอะ373เอาจริงๆนี่เก่ง
ถูกต้อง
โอ
เลขมากเลยอะ
เป๊ะมาก
้เก่งมาก
เฮ้ยนี่
ตกนะขวดละ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
373 บาทเท่านั้นเองแล้วก็บอกว่าส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางด้วยเพราะฉะนั้นจดเบอร์ไว้ก่อนนะ
ดูดีเธอ
023058666 หรือว่า Line @mfeeltv สแกน QR Code หน้าจอก็ได้
โอ้เยอะเลยเธอ
ให้กี่สายนะ
29 สายแรกครับ
โอ้โหทำไมให้น้อยจังอะ
เอาเป็นว่า29 สายแรกก่อนละกัน ดู feedback ก่อนว่าสนใจกันแค่ไหน
โอ้ยนี่รู้สึกยิบยิบเลยอะ
รู้สึกป่ะสนุกเลย
ใช่
คือต้องบอกว่าทาไปปุ๊บอะเราจะรู้สึกยิบยิบเหมือนแบบครีมมันแบบทำงานแล้วอะเซรั่มมันทำงานมัน
อ่ะ ค่ะ ทำงาน
activate ทันทีที่แบบว่ามันสัมผัสกับผิวของเรา
ใช
นี่นอกเห่นือจากคุณนุกแล้วนะ
ค่ะ
นอกเหนือจากสองคนนี้มีใครอีกนะที่เขาใช้ Mfeel
นี่เลยอยู่รายการบูมทุกวันพี่ปอปุญญ
พี่
อ
วี
ดูพี่
่า
พิธีกร
ปอ
พี่ปอเนี่ยอายุ50กว่าแล้วนะ51อะปีเนี้ย
แล้วดูดิ
คิดดูสิแล้วคือเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมากแล้วเลือกทุกอย่างที่เขาแบบว่าจะมาประทังผิวหรือว่าประทังแบบ
ใช่
รูปร่างของเขาอะไรก็ตาม
เอานี่คือดาราเอางี้เอาคนทางบ้านมีไหม
มีคนทางบ้านไหมฮะ
ม
ขอีดูคนทางบ้านหน่อย
คนทางบ้านขอดูรูปหน่อยค่ะโอ้โห
นี่ฮะคนทางบ้านของเรานะครับ
คุณอูนะคะเนี่ยคุณอูนี่คุณแม่ลูกสองเลยนะดูคุณอูสังเกตได้เลยแก้มเขาก่อนหน้านี้จะแบบค่อนข้างคล้อยแต่ดูเนี่ยเต่งตึง
โอ้ยคนละคนเลยอ่ะ
เนาะ
มากริ้วรอยดูดีขึ้นมากแล้วหน้ากระชับอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะพี่
ทีมงานบอกว่า29สายหมดไปนานแล้วจ้า
จริงเหรอ
โทรมาอีกนะครับ023058666นะครับยังไงก็ ถ้าง่ายๆเลยเนี่ยยกโทรศัพท์คุณขึ้นมาแล้วก็สแกน
ค่ะ
QR code ในหน้าจอเลย
ใช่หรือว่าจะเป็น LINE แอดนะคะ Mfeel TV ได้เลยค่ะ
ขอ สายเขาบอกจะหมดแล้วบุมขอสายเพิ่มได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมทีมงาน
บูม
พี่ไอ
มัน
ทีมงานได้ไหม
ซ์
ให้ไหมฮะ
ทีมงานบอกว่าให้อีก5นาทีครับรีบโทรมาแล้วกันเพราะว่า8ขวด8เดือนในการใช้เนี่ยจาก
5 นาทีครับ
1320 บาทคุณจ่ายเพียงแค่
อ๋อ
2,990
2,990
2,990
บาท
บาท
โอ้
ก็ตกวันละ
โอ้โห
373บาท
โอ้
ใช่ไหมเฮ้ยเดือนละ
ไม่ใช่ ตกเดือนละ 300
เดือนละ
373 บาททีมงานบอกว่าให้กี่สายก็ได้ใช่ไหมแต่ได้ภายใน5นาทีนี้
ถูก
และที่สำคัญคือ ถ้าคุณไม่ชอบคุณใช้แล้วคุณไม่ได้ผล
เออ
ส่งคืนมาให้พวกเราได้เลยฮะ
ใช่ค่ะพวกเรายินดีคืนเงินค่ะ
กลิ่นดีจังเลยอ่ะ
ยินดีคืนเงินส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
ยินดีเลย
023058666 หรือว่า Line at Mfeel TV สแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับปกติ 1 กล่องเนี่ย
ค่ะ
5,160 บาทนะแต่ภายใน5นาทีเนี้ยเขาจัดให้2กล่องเนี่ย
ค่ะ
2กล่องครับ
8 ขวดใช้ได้8เดือนเพียงแค่
อืม
2,990 บาทตกขวดละ373 บาทนะคุ้มมากถูกมากส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วย
เก็บเงินปลายทางครับ
ใช
และที่สำคั่ญถ้าไม่ดีจริงพี่ไม่ใช้หรอก
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะอยากหน้านะคะดูดีแบบไอซ์และแบงค์นะรีบโทรเข้ามาเลยนะอย่าลืมนะคะ LINE แอดนะคะ Mfeel TV นะคะ
แล้วก็02ครับ3058666นะครับโทรมาครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือกี่นาทีแล้วครับ
ยังได้อยู่อีก3
3
ยังได้
3
นาที
นาที
อยู่นะ
นาทีรีบโทรเลย
นะโอเค
เปิดโอกาสให้คนโทรเข้ามาเยอะๆนะเอา
นะ
โอเคโอเค
ละรายการแรกเลยเอามา
เอามาฮะ2 กล่องเอากลับบ้านไปฮะ
เอามา เอามาแล้วนี่เราจะเอากลับบ้านด้วยนะคะ
ให้ไหมลูกค้าให้ไหมครับอันนี้
ให้
อ๋อให้เนาะโอเค
ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับไอซ์และแบงค์ที่คุยแซ่บโชว์ครับ
ค่ะ ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับ